แป้งมัน
แป้งไม่มีใครอะคุณอาจจะไปลองดูที่ผมเคยคิดเล่นนะผมเคยคิดเล่นว่าไปทำอย่างนี้
ขอบคุณค่ะ
เคยคิดเล่นว่ามันจะแพ้ไหมเนาะ
คันว่ะ
อ้าว
นะ
ว่ามันเป็นนวลจริงๆอะเนี่ยดูดิเนี่ยเราคิดว่าอย่างเงี้ยมันจะได้ไหมเนาะ
แป้งมันแบบนวลมากเลย ใช่แล้วมันแบบมันนวล
ตัว
คัน
อย่าไปยุ่ง
นี้ตัว
ปอเดี๋ยวคันนะ
ขอเลขขอเลขพาหาหมอ
เดี๋ยวรถไม่มีที่อยู่นะ
ตัวนี้ตัวเด็ด เพื่อประดับมาเป็น10 ปีคนแก่ก็ไม่เห็นอย่างนี้นะเขาบอกโอ้ย ไม่สนใจหรอกเรื่องประดับเอาลำไปใช้งานค้ำตรงลูกทุเรียน มันตรงดีแล้วมันไม่ใหญ่เกิน แล้วเขาก็เหมาไปเยอะเลยปกติเราขายประดับนี่ปีหนึ่งสัก30 กิ่งนี่ก็ยากแล้วเพราะว่าใครจะประดับนักหนาแต่เวลานั้นโอ้โหคนมาเอาทีเยอะเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไปค้ำลูกทุเรียน เห็นไหมครับกิ่งก้านไม่มีแล้วมันสวยด้วย ใบมันไม่เยอะครับ อันนี้ก็ขยายพันธุ์ได้ง่าย อันนี้ เมื่อกี้ใครรู้จักไผ่ยักษ์ไผ่ยักษ์น่าน อันนี้ครับที่บอกว่าขายกิ่งละหมื่นมันกลายพันธุ์ มาสวยแล้วมันจะใหญ่นี่อย่างนี้เลยนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ใหญ่มันใหญ่ขนาดนี้เลยครับแล้วมันมีสีสัน นี่เราก็ขยายอย่างนี้ครับเดี๋ยวมาดูดิครับนี่ ขยายง่ายครับไม่ยาก นะเผื่อมีของดีปุ๊บเราก็ตอนกิ่งนะครับ เดี๋ยวอย่างนี้เราก็ตัดมาชำได้แล้วหรือบางคนไม่ชำนี่ก็เอาไปปลูกได้เลยครับด้านล่างแก่ๆอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็เป็นพันธุ์ที่เรารวบรวมนี่ที่นี่เจอที่ปราจีนบุรีเนี่ยเขาเรียกว่าไผ่เปรงมันจะทำไม้ตะพดไม้เท้าบางคนที่มี
อ๋อ โอ้สวย
ตัวที่นั้นเขาก็ไปเลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เราก็มีพันธุ์อยู่นะครับสำหรับสวนะครับอันต่อมาเราเรียกว่าจระเข้ขบฟันนะก็ให้พระก็ได้นะครับหรือว่าคนเฒ่าคนแก่ถือนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ ทั้งกอนะครับไม่ใช่ลำเดียวนะ เป็นทั้งกอนะครับ ทั้งกอครับถ้าเป็นลำเดียวนี่ไม่ใช่พันธุ์ มันเป็นอย่างนี้ครับพดงออย่างนี้ทั้งกอเลย
จริงๆแล้วไผ่ตันเขาไปทำอะไรนะไผ่ที่เป็นไผ่ที่ดีที่สุดใช่ไหม
ปีนี้ได้ไปแล้วนะ32นี่ดูหน่อมันครับนี่เนี่ย
เร่งยังไงฮะ
เร่งก็คืออัดปุ๋ยบำรุงอย่างดีดูเนี่ยมันออกมาเนี่ยแดงแดงนะครับถ้าเราจับสถิตินะยังไม่ครบปีนะครับนี่31ตุลาเนี่ยครับจะครบปีนี่ตอนนี้มันได้ไปแล้ว32หน่อ มันเล็กจำนวนแต่มันไม่สวยคือมันคด รก
อ๋อ
มันรก ไม่สวยตรงนี้นะครับแต่ว่าเราก็ถืออาศัยว่ามันตันทุกส่วนเราก็พยายามเร่งจำนวนให้มันได้เยอะแล้วข้อเด่นของเขาคือ น้ำท่วมไม่ตาย น้ำท่วมเนี่ยสมมติว่าใครมีที่แฉะๆนะที่มากๆนะ ปลูกตรงนี้สบายระวังลื่นนะระวังครับ อันนี้เขียงลุงนะครับ เห็นที่ใต้นะเขาขายกันลำละ500คำนวณไปเลยครับ
นี่อะไรก็เรียกอะไรนะเอง
ถ้าเราปลูกไร่หนึ่งแล้วขายได้เนี่ยถึงได้หลายแสนแต่สำคัญคำถามเดียวขายได้ไหมอ่ะ แต่สำคัญคือกว่าจะมีอย่างนั้นเราก็ต้องมีของก่อนไง นะแต่เราจะไปปลูกทีหนึ่ง5,000 ไร่สิเราก็ค่อยๆอาทิตย์จับเดี๋ยวแล้วนะครับเป็นตัวเด่นอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเก้าดาว เก้าดาวอันนี้เก้าดาวหนามน้อยนะครับ เก้าดาวหนามน้อยเนี่ยข้อจะถี่
ประธาน ประธานจะให้ไปตกใจ
เป็นไผ่ ที่มาจากทางอเมริกาใต้ข้อถี่และยำโต นะครับ
เอ้ยอันนี้มันพันอะไร
นี่พันนี้เราเรียกว่าไอ้นั่นตัวนั้นคือไผ่ตรงเฉียงรุนครับ
ไผ่ตรงเฉียงรุน
เฉียงรุนนะครับไผ่ตรงเฉียงรุนได้มาจากอมสุราษฎร์มาปลูกตรงนี้โตดี
คนเป็นริ้วไง
มีใครอยากได้ยากันยุงไหมคะ
เชิญทางนี้ครับทางนี้จะเป็น ตัวนี้เขาจะกระจายกันอยู่เราจะ เชิญครับมาทางนี้ไม่เป็นไรคนไหนที่สนใจอะไรก็ว่าไปทีนี้เดี๋ยวเราพูดไปไม่มีคนฟังเลย <laughs> เราอยู่ตรงนู้นกันหมดเลยอันนี้คือไผ่เพื่อทำบะจ่าง ทำบะจ่างครับแล้วก็แปลกคืออันนี้ลำยาวที่สุดในโลก
นี่ฮะ
ครับลำยาวถึง2 เมตรครับแต่นี้ยังไม่ถึงนะครับเราไปได้มาจากเบตงยะลานะครับนี่ ในเบตงนี่เยอะแยะในป่า นะครับแต่ว่าบ้านเรากลายเป็นมีมูลค่า
ชื่ออะไรชื่ออะไรอะไร
ชื่อคือไผ่ตากวางเบตง
ไป
นะครับป้องมันยาวมากแต่ตอนนี้ยังไม่ยืดเต็มที่นะ
อันนี้ถ้าทำข้าวหลามมากิน
ยังไม่ยืดเต็มที่
หมู่บ้านหนึ่งเลย
ป้องระหว่างป้องเนี่ยถึงเกือบ2
ฮะ
เมตรนะครับเนี่ย
จาน อันนี้ไผ่ข้าวหลาม
ต้องยางยาว
ทำบ้องอย่างนี้
พ่อมันนะครับ
ข้าวหลามน่าจะหมดกระสอบ ทำบ้องกัญชางั้นจะดีแจ๋ว
นั่นแหละ
ดู
ค่อนข้างบาง
โอ้ยาว
ตัดค่อนข้างบางไม่ค่อยหนา
ดูดกันทั้ง
แต่ว่าตัวนี้ใบ
หมู่บ้าน
เอาแค่นี้พอถ้ากัญชาแค่นี้พอ
ใหญ่ ใหญ่ที่ผมบอกว่าใหญ่สุดในโลกคือตัวนี้
ฮะกัญชาแค่นี้พอ
เดี๋ยวไปดูใบมันครับ
เจาะเอาดิเจาะเอาดิเจาะแล้วใส่จู
ใบใหญ่มาก เห็นไหมครับแล้วหน่อเขาขาวๆนะ
เจาะแล้วใส่จู จ๋อโจเขาเรียกโจเออโจใส่จูโจ
อันนี้อยู่ประมาณ30 คออันนี้คนละพันกันนะครับตัวนี้เอาไปทำไม้สอยมังคุดคือตัวนี้ครับ
ขายใบก็น่าจะสนใจอยู่
สอยมังคุดอันนี้เขาเรียกกาซิบิตครับ แต่ทีนี้เวลาเราจะเอาไซส์เล็กกว่านี้หน่อยนึงก็ได้
อยู่ใกล้กัน
ผมเห็นเขาใช้ไม้ระกำแต่ไม้ระกำบางทีมันหัก
สวยเนาะ
ตัวนี้จะดี ตัวนี้จะดีและบางดีนะครับ
สวยอ่ะ
ทีนี้อีกตัวหนึ่ง นะแข็งเนี่ยคนมาซื้อกันเยอะแล้วไม่แพงอันนี้ไม่แพงตัวนี้ได้แต่ว่าใหญ่ๆเกิน ถ้าใหญ่เกินมันจะ
มันจะยกไม่ไหว
ใช่ ตัวนี้ก็เป็นไผ่ที่คนเขามาชอบมากเพราะอะไรรู้ไหมสีมันครับสีมัน ชื่อจุงยีเป็นไผ่มาจากจีนจุงยี
ไม่น่าจะลกมาก
จุงยี ปรากฏว่ามันเป็นไผ่เพื่อประดับ แต่ว่าจริงๆเดิมๆเขาไปจับสาน
ไอ้เนี่ยมันเอาไปทำอะไร
ขนาดเนี้ย
อันนี้ 100 เดียวอันนี้ถูก
นะ อยู่ในคลิปอะ
อันนี้ถูกครับแต่ตัวนี้แพง
แป้งมัน
แป้งไม่มีใครอ่ะคุณอาจจะไปลองดูที่ผมเคยคิดเล่นนะผมเคยคิดเล่นว่าไปทำอย่างนี้
ขอบคุณค่ะ
เคยคิดเล่นว่ามันจะแพ้ไหมเนาะ อ้าว
นะขันอ่ะ
ว่ามันเป็นนวลจริงๆอะเนี่ยดูดิเนี่ยเราคิดว่าอย่างเงี้ยมันจะได้ไหมเนาะ
แป้งมันแบบนวลมากเลย แป้ง คัน
อย่าไปยุ่ง
ปอเดี๋ยวคันนะ
ขอเลขขอเลข
เดี๋ยวรถไม่มีที่อยู่นะ
ตัวนี้ตัวเด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับ
คนต้องเดือดร้อนก็ต้องปีนี่อีก
ตัวนี้เหมือนเจดีย์ชเวดากอง
ขอเลข
พาไปเถอะคันแหลก
ขอเลขนะ
ดูหน่อของเขาเหมือนเจดีย์ชเวดากองต้องถ่ายรูปตรงนี้เข้าไปเราจะมีหน่อของเขาตัวนี้เราเรียกว่าไผ่
เลขไทยขอเลข
ให้เลขนะให้เลขหน่อย
เมี่ยงไฟ
เดี๋ยวจะ
เมี่ยงไฟครับ
ก็ไหนว่าโตมันจะเป็นแบบนี้แหละ
ได้มาจากทางภาคใต้ หน่อมันจะสวยมาก
นี่ เนี่ยพอโตแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ลองดูจังหวะ
แบบนี้ไม่ใช่เหรออ๋อ
อุ้ย
แต่ว่าจริงๆ
ดูดอกมันสวยไอเนี่ยปอกมันน่ะนั่นน่ะ
นี่แหละครับที่เขาทำพันเจนเขาเรียกว่าเจดีย์ชเวดากองเลยครับดูตรงถ่ายตรงนี้ไปถ่ายตรงนี้ไปครับนี่ก็มาอยู่มุมนี้มาอยู่มุมนี้มุมนี้แล้วก็ถ่ายมุมนี้เข้าไปนี่ให้อย่างนี้เข้าไป
เหรอ
ครับจะสวยงามมาก
โอ้โหสวยจริงๆสวยจริงๆ
เรียกหลงเสน่ห์มันเอาไอ้ตัวนี้เราบอกโอ๊ยเอาไปทำไมแต่เขาเอาบอก มาเอาตัวนี้ไปเขาว่ามันชอบหน่อมันสวย เราว่ามันบาง เขาก็เก็บพันนี้ไปด้วย
มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะ ปอกมัน
นั่นพันเดียวกันครับประมาณ 7-8 กอ 10 กออันเดียวกันอันเดียวกันนะ อันนี้ก็ไม่ใช่เห็นบ่อยๆครับที่นี่รวบรวมไว้เยอะเลย ต่อมาครับ อันนี้จะเป็นไผ่ที่คน พนัสนิคมต้องการที่สุดครับนี่ ไผ่ที่คนพนัสนิคมเอาไปใช้จักสานทำฝาชีทำอะไรทั้งหลายนี่คือตัวนี้ครับ
ใช่วังจันทร์เขากำลัง
ใช่ใช่
ฝาชีแล้วก็
นี่แหละครับนี่คือพันธุ์
นี่เลยไหม
ตัวนี้แหละครับเราเรียกว่าไผ่นวลหรือว่าไผ่จักสานเนี่ยครับ หนึ่งป้องเนี่ย30 บาท หนึ่งป้องนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของจีน สังเกตไหมครับมันคนละตัวกันนะครับแต่ว่าของจีนก็สวยกว่า นะครับป้องพอๆกันแต่ของไทยคือตัวนี้ไม่ชุ่งอะไรที่หน่อไม้เมืองจีนนะครับ
ชอบไปทำเป็นหน่อไม้แห้ง
ใช่ใช่ นี่
นี่อาคารอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นวัด วัดจากนี้ไปเป็นวัดครับ เป็นวัดครับแต่ว่าวัดนี่80 ไร่เราก็เลยเอาต้นไม้มาวางไว้80 ไร่ วัดมาดูตรงนี้ครับ เชิญครับ
มันคดๆนี่ไงเนี่ยไปทำได้ไหม
ใช่ใช่ตะพดใหญ่ตะพดยักษ์
โอ้อันนี้ยกไม่ไหว ยกก็ไปงี้เลย
นี่มาดูครับตะพดครับ
กล้องนะครับหนึ่งสองสามขอไลค์หน่อยครับหนึ่งสองสาม
อยู่นี่นานแล้ว
จานเดี๋ยวให้ไปเลี่ยมทองเลยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ